สวัสดีครับอยู่กับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูสาวนุ่นไป ชั่งน้ำหนักรถเปล่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เทข้าวเสร็จแล้วใครที่ได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ที่สาวนุ่นเทข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักรถเปล่ากันนะครับ ว่าน้ำหนักรถเปล่าจะเท่าไหร่ เราจะได้เอาบิลไปให้เขา เซ็นน้ำหนักรถเปล่า หรือว่าเขียนน้ำหนักรถเปล่านะครับ จะได้รู้ว่าข้าวมันกี่ตันนะครับ เหมือนเราขนข้าวมา เราก็ชั่งชั่งทั้งข้าวไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็เอารถเปล่ามาชั่งอีกรอบ แล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่เรา ที่เราขนข้าวมามาลบกับรถเปล่าครับ นั่นก็จะเป็นน้ำหนัก ข้าวนะครับหักออกมาแล้วจะเป็นน้ำหนักข้าวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเพื่อไปเอาน้ำหนักข้าวนะครับ ว่ามันกี่ตันนะครับ อธิบายให้เข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจผมไม่รู้ครับ <laughs> แต่ผมอธิบายให้ผมเข้าใจก็แบบนี้เลยครับ ผมเข้าใจนะ รถเยอะมากครับดูเขาก็มารอเข้าคิวอย่างนี้แหละครับ รอแทรกเข้ารอแทรกเข้านะครับ อยู่ที่ว่าใครจะมีน้ำใจให้แทรกเข้าก่อนให้แทรกเข้าหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเจนุ่นก็ ยังไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่า <laughs> มีน้ำใจมากครับ ให้คันอื่นเข้าก่อนครับ ดูเห็นไหมคันนู้นก็เข้าก่อนนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะเข้าตอนไหน ว่ารีบหรือไม่รีบนะครับ คนที่โบกรถก็จะเป็นท่านประธานนะครับ เป็นประธานดูแลอยู่ที่นี่นะครับ เป็น ใส่เบรกมือแล้ว ลานข้าวใหญ่มากครับ นี่ แต่ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าไว้ที่จอดรถพักอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนแรกน่าจะเข้ามาอย่างนี้เนาะ ปึ๊บช่าง แล้วก็ เทปึ๊บแล้วก็ออกไป ดูคันนี้ครับโหยแจ๋วเลย เก่าแต่เก๋าครับ เป็นกระบะกระบะแบบนี้มันดีนะข้าวมันไม่ติดอ่ะ มันลื่นกระบะมิเนียม มีเชือกมัดควายด้วย คันนี้ไว้ขนควายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาวนุ่นกันหน่อย สัมภาษณ์สาวนุ่นว่ารอแบบนี้รู้สึกหงุดหงิดไหม กำลังแทรกคิวเข้าจะช่างแล้วครับตอนนี้โอ้โหพากันแทรกพากันแทรกครับ ท่านประธานก็จะโบกนะครับ ว่าคันไหนมาก่อนคันไหนมาหลังนะครับ ก็จะโบกให้นะครับ ก็ดีนะครับ ดีมากเลยครับท่านประธาน ผู้สนับสนุนหลักก็ซื้อน้ำโค้กมาให้นะครับ <laughs> ฝุ่นเยอะมากครับ
ไปผู้ไหนนะ
รถไฟต้มอ่ะ ต้มหมอความอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไปบอกนี่พ่อเขาไปอยู่
อ๋อ
ยังเลย
แบบนี้ก็ต้อง
มัวแต่ไปตะเวนรถเกี่ยวข้าวติดลม
มีแต่ตะเวนไปตามรถเกี่ยว
แล้วก่อนก็ตีตกไปเยอะๆบอกอู้ผมไม่ว่างเลยนี่ ไอ้เจ้าอ่านไม่เจอ
วันนี้ วันนี้ก็มาเจอกันอยู่ปราสาทแต่แกไปนู่นแล้ว
มานี่เลย
ไปสุพรรณแล้ว
เท่าเดิมทุกอย่างครับทำดำนะ วางได้เนียนมาก
ตอนนี้กำไรล้วนๆล้วนๆทั้งควายทั้งข้าว
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าคนไม่รู้ไม่รู้เลย ว่าเป็นรถดำนะครับ
น้ำเดิมเหรอ วันก่อนใครขับกี้เขาขับเหรอ
เอามีคนเพิ่งรู้นะที่ที่เราไปรออยู่สนามฟุตบอล
ฮะ <laughs> พี่เพิ่งรู้ว่าอันนั้นรถดำ
ตกใจเลยเออ ตกใจเลยว่าเฮ้ยจำได้
อะไรนะงูเห่าเครื่องบินเหรอพอเราไปดูผู้มันทำแบบยังไม่เนียนเนาะ ยังไงยังไงอ่ะ แล้วทำเกิดใหม่ใช่
อันนี้เหมือนแบบตรงรุ่นเลยจับมาวาง
เออ มันมีน้ำขาเล็กขาแคบขากว้าง
มันเหมือนอยู่ที่เดิมอยู่ครับ
ไปมัวแต่ถ่ายอยู่นั่นเลย ไปแล้ว งานนี้กว่า
มีการมาถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปในรถ ทางนี้ก็ถ่ายทางนู้นก็ถ่าย โอ้ ถ่ายอะไรเยอะแยะครับเนี่ย
แล้วดูยังไงตาหวานๆเข้าหากันครับผม
มีการมีมีการมียงมียิ้มนะครับ
นี่ ส่งสายตาหวานๆเข้าหากันระหว่างน้องนนท์กับน้องนุ่นครับ
ก็มาดีครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยอยากเข้าโรงพยาบาลจังเลย <laughs> ล่อตีนเมียนะครับ
ต่างคนต่างถ่ายกันแล้วตอนนี้
ไปแล้วครับ รอคิวอีกคันหนึ่งนะครับ เราก็จะไปชั่งนะครับ ชั่งแล้วเราจะมาดูน้ำหนักกันครับ ว่ารถที่ต่อดำมานะครับ จะน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ใส่คอกแล้วก็ใส่แผ่นมิเนียมท้ายกระบะนะครับ จะน้ำหนักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นรถตอนเดียวนะครับ ไม่ใช่สี่ประตูนะครับ น้ำหนักจะเบากว่านะครับ ตอนเดียว มีคนถ่ายคลิปอยู่ข้างในรถ นั่งยิ้มอะไรคนเดียว <laughs> ดูนั่งเอาปากอมพวงมาลัยแล้วพอดันนะ <laughs> นี่เรามาดูน้อง เอ๊ะ เจ๊นุ่นช่างกันจะได้กี่ นี่เป็นตาช่างใหญ่เลยนะครับ ช่างได้ทั้งแม่ทั้งลูก สองจุดห้านะสองจุดห้าครับ เอาคนลงก็จะประมาณ สองจุดห้าสามสิบ นะครับ ยี่ สองจุดห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คนหนัก สี่สิบ กว่าพอดีนะครับ ห้าสิบ
น้องนนท์เอามือออก
คนหนัก ห้าสิบ
นี่ครับ เอ่อ สองตันห้าร้อยสิบกิโล
เออจะไปยืนค้ำตาช่างเฉย
เป็นน้ำหนักรถ นะครับผม
พี่แบงค์นั่งยิ้มให้ในรถ
โอ้มีเสมียนสาวมาหนึ่งคนแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ เราก็รอไปรับตังค์นะครับ
ต่อไปยังไงต่อนนท์
ไปรับตังค์
รอรับตังค์
วนออกตรงนี้วิทไปพี่ไปรับตังค์กัน
ไป
แล้วเรารับตังค์เสร็จเราก็จะกลับบ้านเลยนะครับ
ดูเสมียนกันครับ เสมียนสวยๆอยู่ข้างในเยอะเลย
ทางนี้เลย เหมือนโรงพยาบาลเก่าเลย มาแล้ว เจ้าถิ่นครับ รถเจ้าถิ่น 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 น่าจะอีกนานอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคนก็เยอะพอสมควรนะครับ
ถือบัตรถือตั๋วมาแล้วครับ
พามาชมทุกขั้นตอนเลยครับ
เดี๋ยวเราก็มานั่งข้างๆครับ โอ้มีกาแฟโอวัลตินให้ทานฟรีด้วย
ครับ
นอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังใจดีอีกครับอยู่นี่ครับ
<laughs> ให้ตีปากหวานมากเลย
น้องนุ่น กินกาแฟไหม
อ่า เดี๋ยวนอนไม่หลับ
น้องนนท์เขาจะไปชงกาแฟให้กินเนี่ย
ไม่
ฮะ
อ๋อไม่เอา
กาแฟกระป๋องอ่ะ
อ๋อ
ไหนเอาบินโชว์สิ ได้เท่าไหร่ นี่กล้องอยู่นี่
ได้สามพันห้าร้อยแปดสิบบาท
อีมั่ว
ไม่ใช่
อ๋อ
สามตัน
ตกใจหมดเลย
เอ่อ งั้นก็แปลว่าได้หนึ่งตัน พี่เล็กไม่ได้อัดเต็มกุ้ง
อ๋อ
ถ้าพี่เล็กอัดเต็มกุ้งมันตันสอง
น้ำหนักสุทธิเท่าไหร่นะ เอ่อ
รถมันหนัก
น้ำหนักข้าวอ่ะ
สอง
น้ำหนักข้าวเท่าไหร่ เอ้าเขาไม่มีบอกเลย
แต่น้ำหนักรวม
อ้าว
อ๋อเขามีแต่น้ำหนักรวมเขายังไม่ไม่นี่
น้ำหนักรถมันสองตันห้าร้อยหกสิบน้ำหนักข้าวมันก็หนึ่งตันยี่สิบ
อืม
หนึ่งตันพอดี
หนึ่งตันว่างั้น
ถ้าอัดถ้าอัดเต็มมันได้หนึ่งตันสองตันสาม
ก็เซ็นชื่อรับตังค์นะครับ
เลย อ๋อ แล้วก็มานั่งรอครับผม
นั่งรอ เอาไปอบรมถึงที่บ้านเลยนะเนี่ย
เออเอาอบรมที่บ้าน เฮ้ยเบาๆเฮ้ยคนเยอะคนเยอะเบา
ไม่ก็ไปเอาอบรมพ่อแม่อบรมให้ไงครับ
ๆอ๋อ นึกว่าจะไปอบรมกันสองคน
เออ ให้พ่อแม่สอนไง
เออต้องดุเดือดแน่
<laughs>
เมื่อตอนที่ขั้นตอนที่น้องนุ่นนะครับต่อราคาโอ้โห
ดูหน้าตาคน คนเหนื่อยครับ เหนื่อยไหม อีไม่เหนื่อย โอเคครับ ตอนนี้สาวนุ่นก็รับตังค์เสร็จแล้วนะครับ ดูท่าเดิน
ขายอะไรครับ
ได้เท่าไหร่คะ
แบบ เหมือน เหมือนกับว่าแบบวันหนึ่งวิ่งได้เท่าไหร่ก็แบ่งเขาไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
จะไปสนใจขับไหมล่ะ
ไม่ถาม
ได้
ขับ
เฉยๆไง
กี่หมื่นอ่ะได้กี่หมื่น
รถเขาไหม
ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเขาขับรถเธอนะเขาเอา
เปอร์เซ็นต์ละเก้าสิบผมได้สิบเขาได้เก้าสิบ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
นี่นะ
หนึ่งตัน
น้ำหนักเท่าไหร่
หนึ่งตันก็พี่ตันละสิบบาทก็หนึ่งหมื่น
หนึ่งตัน ตันเจ็ดสิบบอ
อ๋อ น้ำหนัก
งานชาติดีไงแต่กันนะ
หนึ่งพันเจ็ดสิบกิโลครับ
ถ้าเบรกได้สิบหกบาท ถ้าเอารถดำมาได้ร้อยหนึ่งยุ
ก็เป็นเงินหมื่นกว่าบาท
ได้แต่น้ำหนักรถนะ
ก็จบไปครับ
โอเคครับนี่จบแล้วครับภารกิจวันนี้เอ๊ะภารกิจรอบเที่ยวนี้นะครับ
จบสิ้นภารกิจ สำหรับ สาวนุ่นขายข้าว
โอเคครับเดี๋ยวก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตันละ ห้าบาท
อันนี้ค่าเบรก
อ่ะ
ตันละสิบห้าบาท
ปิด
อ๋อ มีค่าเบรกด้วย
ช่องตัวเองหน่อย
ยืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ
พูดให้มีแบบ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วครับ
<laughs> พูดให้แบบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ
เสียงแบบเต็มเสียงหน่อย
ต่อยกับท้ายคลิปแล้วครับ เอาต่อยแล้วครับ
พูดให้มันไม่เอาแบบเสียงให้มันเข้มแข็งสิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งด้วยนะคะ
ช่องเขาด้วย
อ่า
ไม่ต้องติดตามพี่นนท์รถดัมซิ่งนะคะ
เอา
อ่า
ติดตามช่องไหนก็เงินนุ่นนะครับก็อย่าลืมพูดนะครับ
ดำมากเลย อ๋อเพิ่งอ่านตัวว่าเป็นตีเล็ก